สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ช่วงนี้ก็ราคาวัวยังถูกอยู่เช่นเดิมนะครับราคาวัวมีชีวิตยังถูกอยู่เช่นเดิม แล้วก็ ยังไม่เห็นมีสัญญาณเลยนะครับว่า ราคาวัวมีชีวิตเนี่ยจะขยับขึ้นในเร็วๆวันนี้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ภายในสิ้นปีนี้นะครับไม่มีสัญญาณของขาขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็ปีหน้าผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณว่า จะขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆช่วงต้นปีของปีหน้าเนี่ยนะครับก็ยังไม่ขึ้นแน่นอนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า ประชากรวัวในบ้านเรานั้นนะครับยังมีอยู่มากนะครับยังมีจำนวนอยู่มากแล้วก็ คลอดลูกออกมา ทุกวันนะครับ ในขณะที่ การขายการบริโภคเนี่ยนะครับการขายส่งออกต่างประเทศการบริโภคในประเทศนั้น ยังอยู่ที่อัตราต่ำนะครับ ยิ่งสภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วนะครับ การบริโภคก็ยิ่งน้อยนะครับ สถานการณ์แบบนี้หลายๆคนก็ถอดใจนะครับขายยกคอกเลิกเลี้ยงวัวนะครับ แต่ส่วนตัวของผมนั้นตรงกันข้ามนะครับ ปีนี้เนี่ยผมซื้อวัวแล้ว12ตัวนะครับซื้อวัวเข้ามาแล้ว12ตัว คาดว่าก่อนจะถึงสิ้นปีก็อาจจะซื้ออีกสัก 3-4 ตัวนะครับ และล่าสุดเนี่ยในรอบ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ซื้อเข้าอีก7ตัวนะครับ2ตัวนี้เป็น ชาโรเล่เลือดสูงนะครับผมซื้อเข้ามาเป็นคู่นะครับพร้อมส่งเนี่ย 15,000 บาทนะครับ แล้วก็นี่ครับแม่ลูกคู่นี้แม่เป็นลูกผสมชาโรเล่เลือด 50% นะครับแล้วก็ลูกก็เป็น Beef Master นะครับ แม่ลูกคู่นี้ก็ แม่เนี่ยเลือดชาโรเล่ 75% นะครับลูกก็เป็นเลือด 87.5 นะครับ เป็นแม่ลูกตัวเมียทั้งคู่นะครับทั้งสองคู่นะครับ แล้วก็มีวัวหนุ่มนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็พร้อมจะเข้าขุนได้แล้วนะครับตัวนี้ก็อายุปีกว่าแล้วนะครับประมาณ 14-15 เดือนแล้ว นี่นะครับดูอีกมุมหนึ่งชัดๆนะครับ แม่ลูก ลูกเป็นลูกของ Beef Master นะครับ ตัวแม่เนี่ยเป็นชาโรเล่เลือดผสมชาโรเล่ 50% นะครับ แม่ลูกตัวนี้ก็เป็นลูกตัวที่3นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกตัวที่4ตัวหัวโล้นเนี่ยนะครับลูกตัวที่4นะครับ ผมก็ยังซื้อเก็บเรื่อยๆนะครับซื้อกำลังขยายฝูงนะครับ ปีนี้เนี่ยผมตั้งใจว่า จะ สะสมวัวแม่พันธุ์นะครับรวมทั้งอนาคตทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับที่เป็นเพศเมียเนี่ยเอาให้ได้40ตัวนะครับ จนถึงณวันนี้เนี่ยผมก็จะมีวัวที่เป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นตัวเมียนะครับ37ตัวนะครับก็ยังขาดอีก3ตัวนะครับ คือที่ผม ยังซื้อเข้ายังขยายฟาร์มยังขยายฝูงอยู่นี่นะครับ เพราะผมเชื่อว่า ตลาดเนื้อวัวนั้นมันยังไม่ตันนะครับ ถึงแม้ว่าตลาดวัวมีชีวิตเนี่ยราคาจะถูกมาก แต่ ราคาเนื้อวัวก็ไม่ได้ตกต่ำนะครับ ทางนี้ก็เนื่องจากกลไกการตลาดนะครับที่ ผู้ขายผู้ ชำแหละเนื้อนะครับ เจ้าของเขียงต่างๆนี่นะครับ เขาควบคุม ปริมาณ เนื้อสัตว์นะครับประมาณเนื้อหน้าเขียงเนี่ยนะครับควบคุมปริมาณเนื้อหน้าเขียงเนี่ย ให้พอดีกับความต้องการของตลาด เขาไม่รีบซื้อไม่รีบ ฆ่าไม่รีบชำแหละเนื้อนะครับนั้นมันทำให้ปริมาณเนื้อเนี่ย มันก็สมดุลกับความต้องการบริโภคนะครับ เขาก็สามารถรักษาระดับ ของราคาเอาไว้ได้นะครับ อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของ เนื้อกล่องเนื้อเถื่อนนะครับที่ลักลอบนำเข้ามาบ้าง แต่ก็เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็ยังไม่ได้มีปริมาณที่ มากมายนักนะครับ คือผมสงสัยว่า เนื้อเหล่านั้นนะครับเนื้อเถื่อนเนื้อกล่องเนี่ยนะครับที่ลักลอบนำเข้ามาเนี่ย มันน่าจะไปขายให้กับ พวก กลุ่มที่ใช้เนื้อเยอะๆนะครับอย่างเช่นผลิตลูกชิ้นนะครับ หรือว่าทำพวก เนื้อแปรรูปนะครับ น่าจะใช้กับพวกนั้นมากกว่านะครับ ส่วนเนื้อหน้าเขียงเนี่ยก็คงจะมีน้อยนะครับ เพราะว่าเนื้อหน้าเขียงเนี่ยเขาต้องการเนื้อสดเนื้อที่มีความสดนะครับ และเนื้อพวกเนื้อกล่องเนื้อแช่แข็งที่นำเข้ามาเนี่ยถ้าเอามาวางคู่กับเนื้อสดหน้าเขียงแล้วเนี่ย คนซื้อเขาก็จะเห็นนะครับ มันก็ ขายยากนะครับ และถ้าเขียงไหนเนี่ยครับเอาเนื้อกล่องเนื้อแช่แข็งเนื้อเถื่อนมาวางขายนะครับ ถ้าลูกค้าทราบเข้านะครับหมดอนาคตเลยนะครับเขาจะไม่ซื้อเขียงของคุณอีกเลยนะครับ นั้นก็ฝากเป็นคำเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับ เขียงเนื้อต่างๆด้วยนะครับ อย่าริอย่าหาทำนะครับอย่าตัดอนาคตตัวเองเพียงเพราะว่า จำนวนเงินเล็กน้อยนะครับ วัวบ้านเรามีเยอะแยะนะครับ ผู้บริโภคในบ้านเราเนี่ยเขาก็ต้องการจะสนับสนุนเนื้อวัวในประเทศนะครับ ถ้าเราหวังแค่กำไรเล็กๆน้อยๆกำไรชั่วครั้งชั่วคราวไปเอาเนื้อเถื่อน ไปเอาเนื้อกล่องมาขายนะครับอนาคตของคุณก็จะไม่มีในวงการในท้องตลาดบ้านเรานะครับ เป้าหมายสูงสุดของผมก็คือการผลิตเนื้อที่มีคุณภาพดีตรงกับความต้องการของตลาดขายเองนะครับ อาจจะขายเป็นเนื้อแล้วก็ขายเป็นอาหารปรุงสำเร็จนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเนื้อเนี่ยมันก็ยังทรงตัวอยู่ นั่นหมายความว่าการตลาดเนี่ยมันก็ยังไปได้นะครับ จริงๆแล้ว สถานการณ์ วัวมีชีวิตราคาถูกแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจจะผลิตเนื้อจำหน่ายเนื้อนะครับ สามารถที่จะไปหาซื้อวัวโครงวัวซากตามท้องตลาดนะครับ ราคาถูกๆมาก เอามาขุนแล้วก็ทำเนื้อเองนะครับ ขายจะได้กำไรอย่างมากนะครับ แต่ของผมจะมีแนวทางเป็นเฉพาะตัวนะครับ ผมต้องการพัฒนาสายพันธุ์ที่มันตอบโจทย์ความต้องการส่วนตัวของผมจริงๆ ดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่สามารถที่จะไป หาเลือกซื้อ วัวซากวัวโครงจากท้องตลาดแล้วก็มาขุนเลยนะครับนั้นผมจึงเริ่มต้นจากการ คัดเลือกแม่พันธุ์สร้างฝูงวัวแม่พันธุ์ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ปรับปรุงพันธุ์ในขั้นตอน step ต่อๆไปนะครับ ที่ผมตัดสินใจทำช่อง YouTube นี่นะครับ ก็เพื่อ เป็นช่องทางหลักนะครับ ในการสื่อสารกับลูกค้านะครับ เป็นการให้ลูกค้าได้เห็นว่าที่มาที่ไปของเนื้อวัวของผมนั้นเป็นอย่างไรนะครับ พัฒนาสายพันธุ์อย่างไร มีวิธีการเลี้ยงอย่างไรนะครับ เพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจว่ามีความปลอดภัยที่จะ ซื้อเนื้อจากเราไปนะครับ มั่นใจใน ความปลอดภัย มั่นใจในรสชาติ ว่าคุณซื้อเนื้อไม่ว่าจะครั้งไหน คุณก็จะได้มาตรฐาน แบบเดียวกันทุกครั้งนะครับ แล้วก็ มั่นใจได้ว่าเราดูแลเรื่องสวัสดิภาพสัตว์เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงวัวเนี่ยเราเลี้ยงด้วยความรักนะครับ เราดูแลใส่ใจเต็มที่นะครับ เราไม่มีการปฏิบัติต่อสัตว์อย่างโหดเหี้ยมอย่างทารุณนะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของเราเรารักนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ